สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ด7ย่านน้ำก็จะนำเสนอข่าวคราวเรื่องราวของความรักที่ไม่สมหวังกันบ้างนะครับว่าจะเศร้าแค่ไหนเพราะว่าความรักนี้2ปีก็ได้จบสิ้นลงนั่นเองเพราะว่าหนุ่มก็หัวใจสลายแฟนสาวชาวม้งถูกฉุดไปข่มขืนซ้ำพ่อแม่ยกให้แต่งงานกับชายอื่นที่ก่อเหตุนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเพิ่งจะทำใหม่ยังไม่มีใครติดตามช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ หนุ่มขับรถมาถึง5ชั่วโมงจากกรุงเทพต้องกลับบ้านตัวเปล่าหลังแฟนสาวเลือกที่จะแต่งงานกับผู้ชายที่ฉุดไปข่มขืนส่งแชทมาบอกว่าหนูรักพี่แต่ต้องทำตามประเพณีนั่นเองครับ ชายหนุ่มรายหนึ่งใช้แอปพลิเคชัน TikTok เล่าว่าขณะนี้ตนเองกำลังอยู่บนดอยมูเซอหลังจากขับรถมาจากกรุงเทพถึง5ชั่วโมงเพื่อมาตามหาแฟนสาวที่คบกันมา2ปีซึ่งเป็นคน ชนเผ่าม้งเหมือนกันกลับบ้านมาแล้วโดนลักพาตัวไปข่มขืนต่อมาพ่อแม่ของแฟนสาวได้ยกให้คนที่ลักพาตัวแฟนสาวของเขาไปข่มขืนโดยให้ทั้งสองคนแต่งงานกันตามประเพณีตนจึงเดินทางมาเพื่อช่วยเหลือแฟนสาวก่อนที่เจ้าตัวจะเล่าให้ในอีกคลิปหนึ่งบอกว่าต้องกลับบ้านมาตัวเปล่า เพราะแฟนเลือกที่จะแต่งงานกับคนที่ฉุดไปข่มขืนเพราะต้องทำตามประเพณีของเธอนั่นเองส่วนตนเองที่คบกันมา 2-3 ปีทำอะไรไม่ได้เลยที่แฟนต้องมาแต่งงานเพราะพ่อแม่ยกเขาแล้วตามประเพณีคนที่โดนฉุดจะต้องแต่งงานกับคนที่ฉุดไปมีการคุยเรื่องสินสอดกันเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ฝ่ายชายยังมีการเผยแชทที่ฝ่ายหญิงทักมาขอโทษโดยบอกว่าคบกันต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะพี่เนื่องจากตามประเพณีไม่สามารถเดินออกจากจุดนี้ได้แล้วหนูรู้สึกผิดหวังและก็ขอโทษพี่ๆจริงๆหนูรักพี่มากแต่ไม่สามารถเดินทางออกจากจุดที่หนูยืนอยู่ได้นั่นเองนี่ก็คือแชทที่ได้ทักทายพูดคุยกันนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับช่องที่ยังไม่มีใครติดตามเพราะว่ายังทำใหม่นั่นเองครับผมขอบคุณมากครับ